กลับมาอีกครั้งกับงานเกิด Award ครั้งที่2นะคะที่เป็นงานประกาศรางวัลที่ยิ่งใหญ่สุดอลังการ ปีที่แล้วนะคะมีดาราแจ้งเกิดกับรางวัลนี้มากมายเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห
และวันนี้บุคคลที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าก็คือทีมคณะกรรมการที่เป็นเรียกว่าตัวพ่อตัวแม่ในวงการบันเทิงนะคะ
อ๋อตัวพ่อตัวแม่ โคตรพ่อโคตรแม่ดีกว่า
โอ้จ้า
และผมเป็นบุคคลที่จะมาฟันธงว่าใครจะเข้ารอบชิงในสาขาอะไรบ้างตอนนี้วันนี้มาอยู่ในรายการแล้ว
ส่วนหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
นะ
ครับผม
นะคะส่วนหนึ่งนะคะ ขอต้อนรับคุณจ๋ายศศินี คุณทอปัดสุบรรณรักษ์นะคะCommunication Head จากสายการบินแอร์เอเชียและคุณเล็กนิพาแสงสุริยฉัตรนะคะ รองประธานบริษัทแสงสุริยฉัตรนะคะ สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับพี่เล็กพี่จ๋าคุณทอปัดครับ
คุณหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะหลายท่าน
เพราะเคยเป็นแขกรับเชิญในวู้ดดี้เกิดมาคุยนะครับ
ค่ะ
คุณเล็กหมอเสงผมใช้ยาประจำครับผม
เล็กหมอเสง
นะครับคุณทอป่าแห่งแอร์เอเชียนี่ก็โอ้
ค่ะ
ใช่
โหทำให้เอเชียเนี่ยโอ้โหโด่งดังมาก
นี่ใส่แดงมาเลยรู้เลยเหรอ
โอ้โห ชัดเจนครับผม
เป็นภรรยานะ
ว่าเป็นแอร์เอเชียแน่
เป็นภรรยาณเดชน์
จ้า
เป็นยังไงฮะณเดชน์คบกันมากี่เดือนแล้วฮะ
ณเดชน์ติดแอร์คบกันมาได้ประมาณ4 เดือน
อ๋อ
ณเดชน์ติดแอร์เลย
เธออยู่ขอนแก่นนะฮะคุณยศนีแม่ของคุณนี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับแม่จ๋าวันนี้สวยตลอดกาลครับผม
นี่ไงผมม้าดิฉันเมื่อวานละครใส่สีเพลิงของคุณจ๋า
ใช่ละครสายสีเพลิ
โอ
ง
้
ใส่
เป็นยังไงละครพีเรียดเรื่องนี้ทำยากไหมจ๊ะ
ไม่ได้พี่เลี้ย
ไม่ได้
ง
ก็นึกว่าตัด
พี่เลียไม่เขามีย้อนยุคช่วงหนึ่งมีเรื่อง
อ๋อ
ใช่มีแบบว่าย้อนยุคใช่เป็น
เล็กๆต้องดู ต้องดู
flashback
flashback นิด
แบ กบอสดูตอนนั้นพอดีไง
นึกว่าพีเรียด
flashback ต้องดูต้องพีเรียด
ก็เมื่อวานเล่าด้วยต้องบอกก่อนนะว่าเกิด Award ครั้งที่2ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าคือเรารอลุ้นไงเมื่อไหร่จะมาผมถามทีมงานว่าเมื่อไหร่จะมาเพราะว่านี่เป็นปีแรกที่ผมปล่อยวางนะให้คุณส้ม
ครับบอส ครับ
คุณปล่อยวางเหรอ
พรพรหมเนี่ยนะฮะ MD ของเราเป็นผู้
จริงเหรอ
produce
โอ้
คิดค้นงานนะฮะกำกับภาพทุกอย่าง
โอ้
คุณส้นพรพงษ์นะ
ผมมีหน้าที่แค่ไปร่วมงานอย่างเดียวปีนี้
ใช่ครับบอสครับ
ณัชพร
ดังนั้นผมตื่นเต้นอนัชพรสายบัวโทษที
รัชพรครับผม
นะฮะต้องบอกว่างานปีนี้มีถึง7สาขาด้วยกัน
ส้มผ่อนผม
ครับบอสครับ
นะได้แก่เกิดมาฮอต
อันน่ะ
เกิดมาเปรี้ยง คู่เกิด
อืม
ก็คือเกิดมาแล้วเล่นด้วยกันแล้วมันเกิด
คู่กัน
อ่า
เกิดมาป๊อปเกิดมาสร้างเกิดมาฮาแล้วก็เกิด award แห่งปีนะครับ
มี7สาขา
ใน7สาขานี้ใครจะได้รางวัลไปนั้นต้องไปถามคณะกรรมการของเรากันดีกว่านะฮะ
เอาละครับอืม
ถามใครก่อนดีกว่าฮะ
ถามทุกคนเลย
อ่า
ตอนที่ได้รับการติดต่อนะคะทั้ง3ท่านเนี่ยว่าจริงๆแล้วก็คือจะให้เป็นกรรมการเนี่ยนะคะมาตัดสินผู้เข้าชิงในแต่ละสาขาเนี่ยทุกท่านรู้สึกยังไงเอาเริ่มจากคุณเล็กก่อน
ค่ะก็ครั้งแรกเลยก็ต้องขอบคุณทางรายการนะคะที่ให้เกียรติเล็กอะค่ะ
เล็กก่อนไหม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะทุกคนก็แล้วก็ชื่นชมผลงานทุกท่านอยู่แล้วอะค่ะค่ะ
ตื่นเต้นเนาะ
ก็เราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
หนักใจไหมพี่หนักใจไหม
วางมือจากสมุนไพรแป๊บ
หนักใจมากค่ะใช่ค่ะ
หนักใจ
นะคะแต่ก็ไม่ยากเกินไปเนาะคุณเล็ก
ค่ะก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ค่ะค่ะ
ค่ะ
คุณเล็กนี่พูดเหมือนกำลังจะไปประกวด Miss Universe เลยนะฮะ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
<laughs> ใช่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 
คุณเล็กนี่เขาตื่นเต้นนะบอสเพราะผมรู้มาว่าพอในวันงานเกิด Award เนี่ยเขาเตรียมออกรถใหม่แล้วด้วย
จริงเปล่า
เอาทำไมอ่ะ
จริง
เพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะ
นี่แหละครับ
เล่าเลย
นี่
ออกรถใหม่เพื่อมางานนี้
ออกรถใหม่เลย
ใช่แล้ว
เหรอโอ้โหเปรี้ยวจริงเลย
นะ คุณทอปัดจะถอยเครื่องบินลำใหม่เข้ามา
โอ้คุณทัศพลไม่แพ้ค่ะเราถอย5ลำในไตรมาสสุดท้าย
อ่า
โอ้
แอร์
สุด
เลิศ
เอเชียปีนี้จะซื้อเครื่องจากสนเจิ้นนะครับ
ยอด
ใช่
ไม่ใช่ตูลูสพูเล่พูเล่พูเล่น
ไม่ใช่
แต่คุณจ๋าก็แฟนพี่เปิ้ลไงขับมอเตอร์ไซค์ตัวใหม่ออกมา limited
อ่า
เออ
ขอบคุณ
นะครับผม
คุณจ๋า
มากแจ็คขอบคุณมากเมื่อกี้ยังคิดอยู่เลยว่าพี่จะทำยังไง
ใช่ครับ
อ่ะถามคุณจ๋าเนี่ยดีกว่า
ครับผม ถามพี่จ๋าเจ้าแม่ผู้จัดละครนะครับผมหนัก
จ้ะ
คุณถามอะไร
อย่าเรียกเจ้าแม่
อ๋อได้ครับผมคุณพี่สาวของผมนะครับผมก็คือในฐานะนะครับก็คือต้องมาคัดเรื่องดารากับนักร้องเนี่ยหนักใจไหมครับผม
น่ากลัวจังเลยอ่า จริงๆต้องบอกว่าหนักใจเพราะว่าปีนี้มันปีแห่งมันเหมือนเป็นปีแห่งการเกิดทุกวงการวงการหนัง
ครับ อืม ครับ
ครับ
ก็มีแบบมีหนังที่เปรี้ยงมากมีละครมีคู่จิ้นมีแม้แต่ในเคเบิลทีวีก็มีซีรีส์
อืม ครับ
เยอะเลยเนาะ
ในวงการกีฬา
ครับ
ก็เกิดกันหมดเรียกว่าเกิดกันหมด
เพราะงั้นก็เยอะเลย
ถูกต้อง
นี่คุณจ่ายศรีต้องบอกว่ากำลังบอกใบ้ผู้เข้าชิงหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าที่เธอพูดมาเนี่ย
เอออยากรู้อ่ะ
รู้สึกว่าเป็นรายชื่อที่กรรมการคัดกันมาซีรีส์นางทางเคเบิลเอ่ยคู่จิ้นเอ่ยนะฮะดารา
เออ ดาราสุดป๊อปนักร้องเท่
ก็ตามเจ็ดตามเจ็ดนี่ไงเจ็ดรางวัลเราก็ต้องเลือกมาให้ถูกต้อง
อ่านะครับ อ่ะถามคุณทอปัดบ้างดีกว่า
คุณทอปัดนะในฐานะที่เป็นผู้บริหารสายการบิน เป็นไงล่ะ แล้วจริงๆมันคนละลายเลยนะ
เออ
ๆใช่
เป็นเรื่องของสายการบินแล้วจะต้องมาตัดสินดารานักร้องไงคุณทอปัดทำไงอ่ะ
อันนี้อินเตอร์ไง
เออทำไงคะ
ใช่ จริงๆ Air Asia เนี่ยมีความเป็นสายการบินระหว่างประเทศคือเราเป็นแบรนด์ต่างประเทศด้วย
ครับ
ค่ะ
ที่เข้ามาเป็นแบรนด์ไทยนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับความเกิดของเราอ่ะเราเน้นความเกิดที่เป็น international
อืม
และ domestic ด้วยแล้วที่สำคัญคนที่เราคิดว่าน่าจะได้อ่ะควรจะเป็นคนที่มีความใกล้ชิดกับแบรนด์ของ
โอ้ ค่ะ
Air Asia
ค่ะ
อืม
อันนี้ส่วนตัวนิดนึงคือ fun and friendly สนุกสนานเป็นมิตร
อืม
อ่า
แล้วก็คำว่าเกิดสำหรับคุณทัศพลนะเขาฝากมาบอกว่าจริงๆเกิดอะไม่ยากแต่จะอยู่ไปตลอดอะ
ครับ
ไปนานๆอย่างเงี้ยค่ะยากซึ่งนั่น
เป็นเรื่องยาก
จริง
เป็นสิ่งที่เรา
จริง
จริง
คิดแล้วว่าเราจะเลือกแบบนั้น
มาจากหลายอาชีพจริงๆแล้วเนี่ยหลายสาขาอาชีพจริง
วันนี้คุณทอปัดมาเป็นตัวแทนของคุณทัศพล CEO ของ Air Asia
ค่ะ
นะครับอ่ะถามทุกคนดีกว่าว่าเชียร์ใครสาขาไหนไหมอ่ะยกตัวอย่างอย่างเกิดมาฮอตปีที่แล้วอ้ำพัชราภา
เออ คุณอ่ะดิฉัน
อ่ะคุณอ้ำ
ได้
เป็นคนมอบ
คุณมอบใช่ไหม
ดิฉันมอบค่ะเออดิฉันมอบ
จะ ปีนี้ถามดีกว่าคิดว่าใครฮอตสุดโดยรวม
โดย
คุณเล็กว่าไง
ค่ะโดยรวมของเล็ก
คุณเล็กมองดู
มองแล้วนะคะก็เล็งๆอยู่เหมือนกันก็หลายท่านอยู่นะคะแต่ชื่นชมก็จริงๆแล้วเนี่ยคือชื่นชมหลายท่านแต่ก็ถ้าเกิดถามเล็กส่วนตัวก็คือชอบคุณชมพู่
ครับ
อ๋อ
ใช่คุณชมพู่แบบ
มีแนวเออ
ใช่มีแนวอยู่อะค่ะคุณชมพู่ค่ะน่ารัก
นะคะ
ถ้าพูดถึงความเปรี้ยงหน่อยดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับเปรี้ยงปีที่แล้วผู้ที่ได้นะฮะก็คือณเดช
คุณณเดชน์
ณเดชน์ไป
น์คุกิมิยะได้ไปถามผู้จัดอย่างคุณจ๋าหน่อยดีกว่า
อ่า
คุณจ๋า
ใครเปรี้ยงบ้างในปีนี้มีหลายคนนี่ใช่ไหมที่เข้าตา
เอาบอกหลายคนก็ได้อะเป็นไกด์หน่อย
หลายๆชื่อ
เอาถ้าเปรี้ยงจริงๆตอนนี้ต้องให้เจมส์จินะปีนี้นะ
อ่า
ครับ
แต่ว่าณปีนี้นึกถึงถ้าให้นึกแบบนึกขึ้นมาเลยก็นึกถึงเขาก่อนเพราะว่าปีนี้เขาเปรี้ยงจริง
อืม อ่า
เจมส์จิ
มีใครอีกอ่ะ
มีใครที่เปรี้ยงอีกไหม
เจมส์จีแล้วก็ต่อคุณนุ้ยสุ
วอลเลย์บอล
ใช่
จิราไงเปี้
อ่าอ่า
คุณนุ้ยสุจิราเขาเปรี้ยงด้วย
ยงกับเจมส์ เปี้ยง เปี้ยงนะเราเจมส์จีไปเปี้ยง
เปรี้ยงมา
ไอ้
เลย
หรือว่าเราจะเอาคู่เกิด
ยังเปรี้ยงปราง
คู่เกิดนะ
เอ อเกิดเขาเกิด
เฮ้ย เออคู่เกิดก็ work
หรือคู่จิ้นไม่ใช่สิ
อ๋อ
คู่เกิดเพราะว่ามาเป็นคู่ไง
ใช่ใช่เอออันนี้ก็
มาเป็นคู่เลยมะ
work
ลงคู่เกิดไปเลย
เออ
เอาปะ
ได้ไหมคะนะ
เออ
นะคะน่าจะดี
ใช่ค่ะสนใจแล้วชอบกัน
นะนะ
AIS คงดีใจแน่เลยนะครับรางวัลนี้อ่ะ ต่อมาเกิดมาป๊อปคุณทอปัด
ครับผม อ่า
ศิลปินเยอะมากปีที่ผ่านมาใ
ยากยาก
เชียร์
ช่ไหม
ยาก
ใครฮะ
ปีที่
ยากยาก
เชียร์ใคร
แล้วเป็นบี้สุกฤษฎิ์
ถูกต้อง
โอเค แย่ละยากด้วย
อุ้ย
ป๊อปใครดี
คุณชอบศิลปินคนไหน
เอาชอบเป็นพิเศษมีไหม
เราชอบหญิงลีอะปีเนี้ย
ใช่อ่ะ
อ่าใช่หญิงลีเขาก็ดัง
จริงเหรอไม่รู้ว่าจะเข้าชิงหรือเปล่า
หญิงลีนะ
ใบ
คุณไหนเอา
เข้ามาเอาใบ
เตย
สักนิดหนึ่ง
เตยใบเตย
ใบเตย
ฮัน
อะไรอย่างเงี้ยนะ
เตย
เพลงอะกะโป
ทัน
ใบเตยเพลงใหม่เขาไง
นี่มารายการเราหมดแล้วทั้งนั้นมาตื่น
เพลงใหม่มาแล้ว
หมดเลย
มาคุยแล้วทั้งนั้น
แต่ใบเตยต้องให้รางวัลนี้
หมดเลย อะไร
รางวัลอะไร
อะไรคะ
PR ดีเด่น
เออหน้าหนึ่งบ่อยหน้าหนึ่งบ่อย
การตลาดอ่ะ เออลงหน้าเออาลงหน้าหนึ่งหญิงลีดังแล้วใช่ไหมเจอฉันหน้าหนึ่งจบ
เอออ่านหน้าหนึ่ง เออ
นี่
เออเออ
เอ๊ะทำการบ้านมาดีนะวันนี้
อ๋อใช่ครับผมไปศึกษามาครับผม
ต่อมาเกิดอันนี้รางวัลนี้ต้องขอบอกว่าปีนี้เป็นครั้งแรก
เออ
ใช่ครับ
นะครับที่เราเล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
ครับ
นะครับนั่นคือรางวัลเกิดมาสร้างมีหลายคนที่สร้างผลงานโดดเด่นมาก
ค่ะ
อืม
นะครับในปีนี้อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างผมรู้สึกนะว่าอย่างคุณยงเองเนี่ยที่ทำฮอร์โมนเนี่ยก็ถือว่าพลิกวงการ
ทรงยศทรงยศคุณทรงยศเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ทอปัดได้ติดตามไหมครับ
ได้ดูค่ะ
ครับเป็นยังไงฮะ
โอ้ฮอตมากที่ออฟฟิศนี่ตามกันทุกวันอะ
ฮอร์โมน The Series
ฮอร์โมน
ใช่ครับผมเดี๋ยวมีซีซั่น2แล้วครับผม
นะ นะ
อืมอืมอืม
ก็มีหลายคนซึ่งเรียกได้ว่าเป็นผู้จัดหรือว่าผู้สร้าง
อืม
ที่สร้างคนในวงการมาเยอะมากซึ่งรายชื่อของผู้เข้าชิงเดี๋ยวเราจะประกาศในเร็ววันนี้ส่วนเกิดมาหาโอ้โห
อ่ะ
โอ๊ยตายละ
ทำไมขำอะไรอ่ะ
แจ็คติดเหรอคะ
คือแบบ
มี
เป็น
ไม่อยาก
แจ็คอยู่
อะไร
จะพูดเลยว่าเกิดมาหาเข้าชิงอ่ะ
ในนั้นไหมคะ
อ๋อนี่พยายามจะฮาเหรอให้
ปีที่แล้วผู้ที่ได้รับก็คือคุณตุ๊กกี้
คุณตุ๊ก
อุ้ย
ชิงร้อยไป
กี้ ใช่
ปีนี้เรายังไม่รู้ว่าใครเข้าชิงคุณแจ็คคุณว่าคุณเกิดมาหาเหรอหรือว่ายังไง
ตัวเปี้ยงเลยตัว ผมมีเข้าชิงครับผมขอ gift set ก็พอแล้ว
ได้ชิงไหมเนี่ยแจ็คเนี่ย
300,000 คุ้มแล้ว ผมเป็นคนหาพี่ตั๊ก
โอ้ยฮาใหญ่เลยขำสิ
อ่ะ
ถามกรรมการก่อนว่าคิดถึงชื่อแจ็คไหม
ผมหาจริง
คิดถึ
คิด
ง
นี่ไง
ค่ะคิด
แอร์เอเชียผมบินตลอดอ่ะ
เหรอเออเออเออมีส่วนมีส่วน
คิดคิด
ผมไปไหนไปกับแม่แอร์เอเชียตลอดครับพี่นี่เรื่องจริง
เอาเชิญแหม
อะไรฮาขนาดไหนฮาขนาดไหน
โอ้ อ่ะผมจัดให้มุกงานวันนี้
มุกหนึ่งนะ
อ่ะง่ายๆเลย
คณะกรรมการชอบหญิงลีก็ต้องเต้นก่อนเต้นท่าหญิงลีให้ดูก่อน
เออ
เต้นท่าอย่างนี้ก่อน
เออจะได้ฮาจะได้
หญิงลี
คุณเล็ก
ฮา
หมอเสงอ่ะมาครับ
ถ้าท่านกำลังเข้าสู่บริการครับ
อุ้ยฮามากเลยอุ้ยฮา
เต้นเต้นเต้น
โอ้โห
โอ้ฮาเยอะฮาเยอะ
ตีนี่ ฮาสิครับฮาสิครับ
ส่ง
อ่
ผม
ไม่เราต้องส่งกันเองอะ
า เอาเหรอ
ใช่ครับผม
ส่งกันเอง
อันนี้ฮากว่านี้อันนี้ฮาเด็ดอันนี้ฮาเด็ด
อุ้ยตายแล้วบังคับด้วย
อะไรฮะอะไรฮะ
คุณรู้ไหมครับคุณผู้ชมแก้วใบนี้เอามาทำไม
มากินน้ำ
เอามาทำไม
ก็เอามาทำไมไงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อะไรอ่ะจะบอกอะไรแจ็ค
หากริบเลย
จะบอกอะไร
ฮากริบ
จะบอกอะไร
เอามาทำไมฮัลโหลฮัลโหล
แล้วไง
ก็เอามาทำไม
ไม่เห็นขำเลย
ทำไม
อ๋อว่าทำไม
โอ
ไม่เห็นขำเล้ยมัน
ยตายละ
แจ็คนั่งเหอะนั่งเหอะ
เสียงคณะกรรมการ
บอกแล้ว
สงสารเอ็นดู
บอกให้เล่นหญิง
นี่ คุณผู้ชมครับขอบอกนิดนึงว่าคุณเนี่ยสามารถ
บอกให้เล่นหญิงลีพอ
เนี่ยกำลังจะถามคุณผู้ชมมีส่วนร่วมยังไง
เข้าไป อ๋อ
นี่อันนี้สำคัญ
ต้องบอกปีนี้เนี่ยคุณผู้ชม
เออ
มากเลย
สามารถไปร่วมงานเกิดอวอร์ดได้นะ
ใช่ครับผม
ไปได้เหรอ
เพราะว่าศิลปินจากทั่วฟ้าเมืองไทย ทั้งสลงเซเลบเนี่ยมาร่วมงานนี้กับเรานะครับคุณสามารถเข้าไป
ครับ
follow ใน Instagram
ครับ
@เกิด Awards นี่เลยด่วนนะครับ เพื่อที่รับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมว่าคุณจะต้องทำยังไงบ้างใคร
แล้วไง ค่ะ
ใช่ครับ
จะเข้าชิงบ้างนะครับสาขาต่างๆเนี่ยจะมีใครบ้างและงานแน่นอนจัดวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ที่สยามนิรมิตถามว่าทำไมต้องจัดที่นี่
อืม ครับ
คุณจ๋าครับตอบครับ
ทำไมต้องจับที่นี่คะ สยามนิรมิตค่ะ
เพราะว่ามันอลังการเกิดเหมาะกับการเกิดมากค่ะ
โอ้มันอลังมันเหมาะกับการเกิดมากเลยแล้วเราต้องปูพรมแดงไหม
ค่ะ
อ๋อมีแต่คมจะสีแดงหรือเปล่านี่เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่ง
ปูอยู่แล้ว คล้ายๆงานธีมมันแบบนั้นแต่งตัวกันอลังการ
อืม
นะครับ
ก็ติดตามได้ใน
อืม
@เกิดอวอร์ดนะคะต้อง
นะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะทั้ง3ท่านคุณนิพาแสงสุริยฉัตรนะคะนี่หมอเสงแล้วก็คุณจ๋ายศศินีและคุณทอปัดจากแอร์
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
เอเชีย
ขอบคุณ
ะ
มาก
ค่ะ
ครับพี่ๆครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณทั้งสาม
ผม